ไม่ดี
ไอ้โคง
อย่าเพิ่งไม่ค่อยดีนะ
อาบน้ำไหมยัง
อาบเรียบร้อยแล้วตอนเช้าเดี๋ยวค่อยแปรงฟัน
อาบแล้วนะทาแป้งแล้วนะแล้วทำไมยังใส่ชุดเก่าอยู่อ่ะ
เอาไว้ ไม่ไม่มีอะไรคือว่า
ฮะ ไม่มีอะไรได้ไง
ไม่มีอะไรในกอไผ่
ใครใครซื้อใครซื้อไอติมให้กินเนี่ย
ตกใจเรื่องมอไซค์อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพูดเลยพี่
ใครซื้อทำไมอ่ะอ๋อพูดเพราะไม่ได้นะ
เพื่อมอไซค์ ยังไม่ตาย
ยังไม่ตายยังอยู่ดีนะ
คือเดี๋ยวเขาตื่นเต้น
เรานี่เป็นผู้นำแฟชั่นจริงๆ
อืม นะผมรอเป็นเดี๋ยวผมว่าอยากจะพักผ่อนแล้วอย่าเป่าคุยเลยพี่พูด
อย่าเป่าคุยอย่าพักผ่อนใช่ไหม
ถ้าเป่าคุยเดี๋ยวก็อีนั่นเป็นมาแบบผมบอกให้บอกปิ๊กทำหมันแล้ว แต่เหี้ยจริง
เหรอ
เชื่อผมเนี่ยผมนอนทับไปใครจะเอาได้วะ
แล้วเมื่อคืนได้นอนไหม
นอนไปแล้ว
ดีมาก
ดีมากเดี๋ยวคอ
ไม่กินกินให้หมดก่อนแล้วค่อยนอน
ออตินพาวเวอร์
เออนั่งกินดีโอ้โห
บอดี้แหละผมไม่ใช่
ใส่เสื้อสี่ห้าหกตัว
สี่สี่เต่าเธอสี่เต่าเธอ
ไม่ไปใหญ่เลยนะนี่แล้วเดี๋ยวตอนกลางวันอาบน้ำนะ
มือถือฝากเขาไว้ดีแล้วสายตาผมอ่ะ
คง ตอนวันอาบน้ำนะ
อาบแน่นอนคนเราเราไม่ที่เปียกอะไร
รู้เรื่องนะเดี๋ยวเดี๋ยวมาตามนะไปอาบน้ำนะ
ไม่มีที่เปียกผมไม่มีที่เปียก
โอเครู้เรื่องนะเออหมดกัน
หมดกัน
เอายาสีฟงยาสีฟันไปทาหน้าทาตาหมดแล้ว
ไม่มันก็กลิ่น
หมดกัน
มันกลิ่นซ่าๆดีอะ
อะไรเนี่ย
ไม่หมดครับผมรักษาความสะอาด
จะจะหมดก็แย่แล้ว
แย่แล้วยังไม่แย่เลย
เออแย่มากเอาไปทาอะไรหูเหอทาหมดเลยเนี่ย
เฮ้ย ยังไม่ได้เล่นอเมริกันฟุตบอลเลย
ไม่ได้เล่นยังไงยาสีฟันไปทาเนี่ย
มันไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวล้างหน้าได้เลยเดี๋ยวต้องอาบน้ำ
เอาไปอาบน้ำไปลุกไปไปอาบน้ำกันไป
ไม่ หิวข้าวไปซื้อมา
ไปกินข้าวไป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 มาไปลุกไปไปอาบน้ำกันไปแล้ว
กินมาม่าดีกว่าสั่งมาม่าดีกว่า
ไปกินข้าวแล้วเดี๋ยวอาบน้ำนะ
ตายห่า อาบน้ำมือว่ะ
ไปไปอาบน้ำดีกว่าไป
โกต๋องโอ้โห
โอ้โหอะไรอ่ะไปกินข้าวอาบน้ำกัน
ผมไม่เห็นว่า ผมยังวัยรุ่นเกิดแล้วผมสูงแล้วโกต๋องก็บอกว่า
ฮะ ไป
ยังไงผมก็เป็นนักบาสอ่ะ
เออเป็นนักบาสอย่าเป็นนักบาสเป็นนักบาสไป
โกต๋องก็ตัวเท่าผมเนี่ย
เออเออตัวเท่ากัน ไปอาบน้ำเลยเดี๋ยวกินข้าวเดี๋ยวอาบน้ำนะ
ลืมส่องกระจก เออ
ไป
บอกว่าไม่ต้อง
กินข้าวเดี๋ยวอาบน้ำ
ไม่ต้องเล่นสังทองแล้ว ไม่ได้เล่นสังทอง
ไปกินข้าวอาบน้ำเลย
ทำเถอะตามสุขตายสุขตายเราไม่รัก
นี่อันนี้ถอดมาแล้วตัวอันนี้ถอดมาตัวแล้วนะ
เหมือนเดิมเลยนะเวทเกตเหมือนเดิมเลยนะ
เอาถอดนี้ อันนี้ตัวหนึ่งอ่ะ
นี่ตัวเผลอนั่งกวักเป็นแมวมันกวักแทนแล้วมั้ง
ถอดมาอ่ะนี่ตัวหนึ่งอันนี้ตัวหนึ่งอ่ะถอดมาอันนี้นี่สามตัวสามตัวแล้ว
แต่เพิ่งเอออย่าเพิ่ง ไม่ไม่ อันนี้อยู่อยู่
ตอนนี้เสื้อสามตัวแล้ว
อยู่ตรงนั้นนะ
สาม
อย่าอย่าทิ้งนะ
ไม่ทิ้งไม่ทิ้งเดี๋ยวเก็บให้เดี๋ยวไปให้เขาซัก
ไอ้เรื่องของไวกำลังทำผมร้องเพลงกรุงเทพได้สวยมากเลย
อ่ะมาถอดมา ถอด
กรุงเทพ
เออ
ร้องเฉพาะเลย
เออถอดมา
กรุงเทพ
สี่
ดูความบ้าของผมนี่ว่า ถ้า
ห้านะ
ทำงานเป็นนี่ว่าผมบอกว่า
อ่ะ
ผมบ้าอยู่แค่นี้
เอาถอดเลย
โกต๋องเห็นนะว่าผมลืมกลับ ถ้ากลับมันต้องเอาอีกด้านหนึ่งไว้ นี่นะโอ้โห
อ่าหก เสื้อหกตัว
ถ้าโดนก็โดนเวลาไม่ผู้หญิง
กางเกงกางเกงถอดไปกางเกงถอดมาอ่ะอ่ะหนึ่ง
ถ้าผู้หญิงมานะ ถ้างัดขึ้นเนี่ยโดนเวลานะ
อ่าอย่างนั้นขึ้นเอามาเอาไปซัก
เวลาผู้หญิงล็อกก่อนนะ
กระเป๋านี่นะกระเป๋านี่เก็บไว้ให้
ไม่อันนี้เออตรงนี้ใช่แล้วโกต๋องจำได้เลย
เอาเสื้อก็ซัก จำได้
สแกนได้นี่หว่า
อ่ะมาเอากางเกงมาเอากางเกงมาไม่ใส่แล้วกางเกงไม่ใส่แล้วเดี๋ยวมึงใส่ทับเข้าไปอีก
ตรงนี้ ตรงนี้ไม่ใช่อย่าทิ้งกระบอกแล้ว
เออไม่ทิ้งไม่ทิ้ง
ตรงนี้เป็นฝาเฉยๆมันเป็นเป็นตัวนี้แหละเพราะว่าอย่าผิดผิดเพราะว่าบอกว่า
อ่ะมา คนเดียวใส่เสื้อผ้า
เป็นสีอะใช่แต่ว่าสแกนได้ว่า เดี๋ยวต้องให้ โรงแรม
เฮ้ย
ไม่ไหวหรอก
อาบน้ำแล้วทำไมใส่เสื้อผ้าชุดเก่าอะ
ร้อนตัวนั่นเขาโจทย์ปูรอนเขาไม่เกี่ยว
ไม่ใช่แล้วทำไมใส่เสื้อผ้าชุดเก่า
ถูกต้องแล้ว
แล้วใส่กางเกงอะไรสองตัวสองตัวออกตัวหนึ่ง
ไม่ก็เดี๋ยว
โอ้โหเพิ่งอาบน้ำเมื่อกี้นี้มึง
ไม่เป็นไรหรอกพี่ใจ
ไม่เป็นได้ยังไง
เขาใช้ซิมทูในกลมๆน่ะผมเห็นแล้ว
เพิ่งอาบน้ำเมื่อกี้เนี้ยดูดิแป๊บเดียว
ไม่เจ้าของมาทั้งเนี่ย
โอ้โหสภาพ
อ้าว
เพิ่งพาอาบน้ำเมื่อกี้นี้
ก็สุดท้ายไปงอเล่นแค่นั้นเองเดี๋ยวเดี๋ยวไปทางนี้ก็ได้
ตายแล้วตายแล้วเพิ่งพาอาบน้ำเมื่อกี้นี้ดูดิ ดูสภาพดิ ฮะ เพิ่งอาบน้ำเมื่อกี้นี่เอง ดูสภาพดิ
ผมเรียนรู้ได้แค่นี้แหละผมหายตั้งนาน
อาบน้ำเมื่อกี้นี้ดูสภาพเดี๋ยวอาบใหม่นะ
ครับผม
โอเค